งั้นผมคิดว่าทุกวันนี้ การเล่าเรื่อง มันอาจจะมีความสำคัญมากกว่า production
อ่าค่ะ
คือเท่าที่สังเกตเนี่ยทุกวันนี้เราอาจจะให้ความสำคัญกับ รูปแบบการทำงานไม่ว่าเรื่องกล้องเรื่องมุมกล้องเรื่องอะไรก็ตามซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเสน่ห์ของมันเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ production อย่างเดียวมันอยู่ที่เนื้อหาของการเล่าเรื่องว่า จะเล่าแบบไหน
ค่ะ
ครับ
มันเหมือน vision ของคนทำการหาประเด็นการเสาะหาประเด็นอย่างที่พี่จอบย้ำมาตลอดว่ามันต้องเกิดจากการตั้งคำถามตั้งยังไงให้มันน่าสนใจ
ครับ วันก่อนเนี่ยก็เลยบอกว่า ตอนที่เป็นกรรมการวิจารณ์สารคดี10เรื่องนะครับผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
น้องๆที่ทำสารคดีทั้ง10เรื่องเนี่ยในแง่ของ production เนี่ยไม่ต่างกันเยอะนะครับไม่ได้ทิ้งขาดกันเยอะ แต่สิ่งที่ทิ้งขาดคือ การเล่าเรื่อง โดยเฉพาะ คำถามที่ดีมีมากกว่าคำตอบที่ได้รับเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณไม่มีเวลาเยอะหรอกในการที่จะตั้งคำถาม กับตัว บุคคลที่คุณอยากจะไปเล่านะครับงั้นคุณต้องคิดดูว่าคุณอยากให้เขาตอบอะไร เพราะบางทีเนี่ยคำตอบบางอย่างเนี่ยมันเป็นคำตอบที่มันโป๊ะเชะอะไรบางอย่างได้นะครับแต่แน่นอนว่าคุณก็ต้องทำการบ้านมาเยอะแต่สังเกตเลยนะครับว่าปัญหาของ การทำสารคดีบ้านเราใน ตลอดมาที่ผ่านมาคือเรามักจะให้ความสำคัญกับ production ไม่ว่ากล้องมุมกล้องแสงสีความ ชัดคมแต่ประเด็นเรื่อง มันสำคัญอาจจะบางทีมันสำคัญมากกว่า รูปแบบของการถ่ายทำอีกครับ